สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับความต่างของบอนสี่ตัวนะครับ ได้แก่เพชรพันล้าน เพชรนารายณ์เรืองภพฮกหลงแล้วก็ขุนศรีโคจคงนะครับ เรามาดูความต่างของสี่ตัวนี้กันนะครับ มาดูที่ต้นแรกนะครับ ต้นแรกน้องมีนามว่าเพชรพันล้านนะครับ เพชรพันล้านเนี่ย ใบนะครับจะเป็นพื้นใบเป็นสีชมพูนะครับ ตอนกัดเต็มใบนะครับ กระดูกขาวนะครับ กระดูกขาวกระดูกของน้องนะครับจะขาว ทั้งเส้นเลยนะครับ ก้านสีเขียวนะครับ น้องมีนามว่าเพชรพันล้าน ต้นต่อไปนะครับ นารายณ์เรืองภพนะครับ อันนี้นะครับ น้องจะกัดสี กัดสีสีแบบนี้นะครับ เป็นสีพื้นใบเป็นสีชมพูนะครับ จะมีสีเขียวแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นจุดสีชมพูนะครับ เห็นไหมจุดสีชมพูนะครับ ก้านใบนะครับ เป็นสีเขียวอมน้ำตาลนะครับ น้องมีนามว่า นารายณ์เรืองภพนะครับ ต่อไปนะครับฮกหลงนะครับ ต้นนี้ฮกหลงกระดูกนะครับ จะเป็นกระดูกสี ขาวนะครับ พื้นใบเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้เป็นฮกหลงนะครับต้นต่อไปนะครับ เป็นขุนศรีโคจคงนะครับ ขุนศรีโคจคงเนี่ยเวลาตอนกัดนะครับน้องจะกัดคล้ายๆกับไก่ทองประเสริฐนะครับ แต่แต่ขุนศรีโคจคงนะครับ เขาจะกัดสีแดงเต็มใบแบบนี้นะครับ อันนี้เวลาตอนกัดนะครับ ก้านนะครับ กระดูกนะครับ จะเป็นกระดูกเขียวนะครับ ส่วนสะโพกผาย แล้วก้านใบนะครับ เป็นสีดำอมเขียวนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ